วันนี้มีส่งนกครับผม รอส่งนกให้พี่ชายครับผม รอรถรับส่งครับผม มาถึงแล้วครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ สวัสดีพี่ครับผม ครับผม ใครที่รอ
ใหม่หรือที่เก่า
อะไรนะครับ
ตรงตรงไปที่เก่าหรือ
ที่ที่ที่เดิมครับผม
ที่เดิม
ครับผม ไอ้ที่พี่ค่าส่งนี่ใกล้ๆว่ายังไงพี่
ก็มันส่วนมากอยู่ประมาณห้าร้อยมันมีเป็นบางบางจังหวัดที่หกร้อยครับผม
ห้าร้อย อ๋อค่าส่งอยู่ประมาณห้าร้อยพี่เขาบอกครับผม
ครับมีหกร้อยเป็นบางที่บางจังหวัด
พอดี หกร้อยเป็นบางที่ครับ เพราะ ขอบคุณครับพี่
ครับห้าร้อยบาทขอบคุณครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวได้ส่งงานอีกทีครับผม
ครับ
ครับผม แล้วใครที่ ที่ที่เอานกตัวละสิบบาทของผมไปนะครับต้องรอคิวก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมได้แล้วผมจะจะ ลงไปให้ดูอีกทีครับผมอาจารย์ถ้าได้นกตัวละสิบบาทครับผมแต่ยังไงติดตามด้วยนะครับผม ครับผมพี่สวัสดีครับผม
ผมสวัสดีครับ
ครับผม
ผมมี